สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannal นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ Saranromcoinchannal นะครับช่องทางการติดต่อ ไลน์ ID 0954124443 นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับก็เพื่อนๆสามารถแอดไลน์แล้วก็สอบถามกันมาได้นะครับยังมีสมาชิกใหม่ๆทักไลน์เข้ามาได้นะครับยังติดต่อได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ขอยืนยันนะครับแล้วก็ส่งรูปมาแล้วนะครับผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับไม่ใช่ว่า ส่งมาแล้วผมจะตอบกลับเลยนะครับผมก็มีภารกิจส่วนตัวแล้วก็ จะพยายามตอบกลับอย่างแน่นอนนะครับก็ช้าต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับกับเหรียญยอดนิยมนะครับที่ นักสะสมต้องการนะครับผมรู้ได้ยังไงว่านักสะสมต้องการนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้านะครับเหรียญอะไรที่มีการถามหามีการแบบ ต้องการมากอ่ะผมก็จะรู้นะครับอันนี้ก็คือเป็นยังไงอ่ะเป็นลูกค้าของผมนะครับเป็นยังไงยกตัวอย่างเหมือนกับว่า ผมเป็นพ่อค้านะครับผมจะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลจริงส่วนหนึ่งนะครับอาจจะ ไม่ทั้งหมดของการสะสมของกลุ่มซื้อขายนะครับแต่ว่าข้อมูลจากผมที่มีการตามหาจริงๆและสอบถามเข้ามาบ่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูเหรียญ 10 บาทกันเลยนะครับเหรียญ10 บาทที่เป็นวาระนะครับ นักสะสมต้องการมากนะครับแล้วก็ผมได้มาเท่าไหร่ก็คือแบบไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า อนาคตน่าจะมีราคาขึ้นไปอีกนะครับผมก็คลิปนี้ผมมารับซื้อด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่มีแต่ว่าไม่อยากขายก็คือมาแนะนำให้เก็บนะครับได้ทั้ง2อย่างนะครับคือ ขายถ้าจะขายผมก็ซื้อนะครับแต่ถ้าจะไม่ขายผมก็มาแนะนำให้ท่านเก็บนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีราคารับซื้อของผมอาจจะไม่สูงนะครับราคายังไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขอแจ้งนิดนึงผมซื้อมาเพื่อที่จะมาขายนะครับ ผมไม่สามารถซื้อในราคาในกลุ่มซื้อขายได้เหมือนสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ย วาระเอเปกนะครับอันนี้ผลิต1ล้านเหรียญนะครับแล้วก็100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับอันนี้ผลิต5ล้านเหรียญนะครับราคาจะใกล้ๆกันนะครับตอนนี้แต่ว่าอนาคต ยังไม่รู้นะครับอนาคตเราไม่รู้ว่า ราคาของเหรียญชนิดไหนจะขึ้นสูงกว่าระหว่าง2วาระนี้นะครับเพราะว่าได้รับความนิยมพอกันนะครับอันนี้ก็คือได้รับความนิยมสูงสุดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าผลิตน้อยกว่าเหรียญ10 บาทครุฑนะครับคราวนี้ราคารับซื้อเดี๋ยวผมแจ้งราคาขายก่อน ราคาที่ผมขายเหมือนกับ เอเปกสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับล่าสุดคือที่ผมขายผมก็ขายเหรียญละ200 บาทนะครับในกลุ่มซื้อขายก็จะอยู่ที่ประมาณ200 210 บาทนะครับส่วนเหรียญ10 บาทครุฑก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับล่าสุดประมาณวันที่22 กันยายน ก็เมื่อวานหรือว่าวันนี้นะครับ22 23 ก็มีการขายอยู่นะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่ที่เหรียญละ200 210 บาท220 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทครุฑอันนี้คือผ่านการใช้งานนะครับอันนี้คือผมแจ้งราคาที่ ซื้อขายกันในกลุ่มให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนนะครับว่าราคามาถึงขนาดนี้นะครับก่อนหน้านี้อาจจะมี250นะครับ300แต่ก็คือช่วงนี้ราคาจะลดลงมาสักหน่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอนาคต อาจจะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับก็ในกลุ่มซื้อขายขอย้ำนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยแล้ว200ถึง210 บาทนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับอันนี้คือราคาในกลุ่มซื้อขายสภาพไม่ผ่านการใช้งานส่วนราคาที่ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานอันนี้คือทั้ง2วาระนะครับทั้งครุฑแล้วก็เอเปก สภาพผ่านการใช้งานผมรับซื้อ เหรียญละ100นะครับแล้วแต่สภาพนะครับเพราะว่า มันมีหลายสภาพนะครับเหรียญ10 บาทครุฑมีหลายสภาพนะครับสภาพผ่านการใช้งาน ผ่านใช้งานสภาพ พอใช้ผ่านการใช้งานสภาพสวยนะครับก็ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับผมจะพิจารณาตามสภาพเหรียญด้วยนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละ100 110 บาท120 บาทนะครับราคาประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็น ทั้ง2วาระสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็120 130 140 150 บาทนะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสภาพไม่ผ่านการใช้งานทำไมถึงต้องมี120 130นะครับเพราะว่าไม่ผ่านการใช้งานมันอยู่ที่ลักษณะ การเก็บของแต่ละท่านด้วยนะครับไม่ผ่านการใช้เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้สภาพไม่สวยไม่ผ่านการใช้สภาพสวยนะครับก็ต้องดูที่สภาพเช่นเดียวกันนะครับ2วาระนี้ก็ถือว่า ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ในวาระ61วาระนะครับ2วาระนี้ก็จะได้รับความนิยมสูงสุดนะครับวาระรองลงมาก็เป็นพวกออมสินพระพี่นาง กรมบัญชีกลาง เจ้า80ปีเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชบัณฑิต อะไรประมาณนี้นะครับพระพิฆเนศ ก็จะ ได้รับความนิยมรองลงมานะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือผมเน้นหลักๆที่มีลูกค้าสั่งให้ผมหามากที่สุดนะครับก็คือ2วาระนี้แล้วก็อีกหนึ่งชนิดเหรียญนะครับชนิดราคา2บาทนะครับ2บาท อันนี้คือ ถ้าดูที่ปีพศนะครับไม่นับเหรียญ Error Coin นะครับ เหรียญ Error Coin คือเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับดูแค่ปีพศก็ขายได้นะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อมีแค่2ปีพศนะครับสีเงิน2บาทสีเงินผลิตออกมา3ปี48 49 50นะครับผมรับซื้อแต่ปี50นะครับหรือว่าปี50นะครับราคาเหรียญละ6บาท รับซื้ออยู่ราคานี้นะครับปี50รับซื้อเหรียญละ6บาทนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับถ้ามีช่องอื่นหรือเพื่อนๆสามารถขายได้ราคาสูงกว่านี้ก็คือติดต่อช่องอื่นได้เลยนะครับช่องผม แจ้งไว้ชัดเจนเลยนะครับเหรียญละ6บาทนะครับถ้าใครฟังชัดเจนเข้าใจอยากจะขายค่อยทักไลน์มานะครับแต่ว่ากรณีเหมือนทักมาต่อรองว่าขอ7บาทขอ8บาทได้ไหมคืออันนี้ผมขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ายังไม่ได้ณเวลานี้นะครับเพราะว่าผมขายออก เหรียญละ8บาทนะครับผมซื้อ7บาท8บาทยังไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยหลายๆท่านด้วยนะครับ ซื้อตอนนี้เหรียญละ6บาทนะครับขอจำนวนเยอะๆนะครับถ้ามีเหรียญ2เหรียญ10เหรียญอาจจะไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับอันนี้คือแจ้งชัดเจนนะครับส่วนอีกหนึ่งชนิดนะครับก็คือปี51สีทองนะครับเป็นปีแรกที่ผลิตออกมาเป็นสีทองนะครับก็ ปี50ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะ ประชาชนเกิดความสับสนนะครับระหว่าง2บาทสีเงินกับเหรียญ1บาทนะครับกรมธนารักษ์ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นโลหะอีกชนิดหนึ่งนะครับสีทองนะครับก็ ราคารับซื้อก็ยังไม่สูงนะครับอยู่ที่เหรียญละ4บาท นะครับผมซื้อเข้าเหรียญละ4บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าขอแบบไม่ชำรุดไม่บิ่นนะครับเพราะว่าถ้าชำรุดมาแบบดำๆแบบนั้นนะคือผมก็ขายไม่ได้นะครับเพราะว่าผมขายออกเหรียญละ5บาทนะครับผมซื้อ4ขาย5นะครับสำหรับเหรียญปี51นะครับก็ สำหรับผมนะครับ ที่ มีลูกค้าสอบถามกันมาเยอะนะครับผมจัดอันดับให้นะครับจัดอันดับจากผมเองนะครับไม่ใช่ว่า จากกลุ่มซื้อขายทั้งหมดนะครับอันนี้คือ คิดสถิตินะครับ ความนิยมที่ลูกค้าถามมานะครับ ปี50จะได้รับความนิยมกว่าปี51นะครับอันนี้คือข้อมูลจากร้านของผมที่ผมขายนะครับไม่เกี่ยวกับที่อื่นนะครับอันนี้ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับเป็นข้อมูลที่ลูกค้าถามผมมาเยอะนะครับ ถามซื้อปี50เยอะกว่าปี51นะครับราคาก็เลยสูงกว่านิดนึงนะครับผมซื้อ6บาทผมขาย8บาทอันนี้ผมกำไรเหรียญละ2บาทนะครับอันนี้ผมซื้อ4บาทผมขาย5บาทเหรียญเนี่ยผมกำไรเหรียญละบาทเองนะครับผมไม่ ได้ซื้อแล้วก็มาขายร่ำรวยอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> นี่นะครับก็ ใครไม่เชื่อก็ลองเช็คราคาดูได้นะครับไปดูที่ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับผมจะไปขายเหรียญอยู่ช่องนั้นก็ลองดูนะครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ขายออกเท่าไหร่นะครับก็ไม่ยาวมากนะครับแต่ว่ามาทำเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ แจ้งราคาที่ผมประกาศรับซื้อด้วยชัดเจนนะครับทั้ง4เหรียญ4ชนิดแบบอันนี้นะครับรายการรับซื้ออื่นๆก็ยังมีอีกนะครับแต่ว่าขอแบบ เหมือนคลิปหนึ่งอาจจะจำเพาะแค่เหรียญ2เหรียญนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวคลิปรวมหลายๆรายการผมก็เดี๋ยวจะทำอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับก็ <coughs> ราคาก็ประมาณนี้นะครับณ วันที่ 22-23 กันยายน 2565 นะครับก็คาดว่าจะอยู่ที่ราคานี้อีกสักเดือน 2 เดือนนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังทรงอยู่ในราคานี้นะครับแต่ก็ผมก็พยายามศึกษาอัปเดตราคาจากกลุ่มซื้อขายตลอดนะครับก็ราคาก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมก็จะมาทำคลิป ประกาศอัปเดตราคารับซื้อหรือว่า อัพ ราคาลงนะครับก็ราคาขึ้นอยู่กับราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับก็ มาแนะนำนะครับมารับซื้อแล้วก็มาแนะนำด้วยนะครับมี2กรณีนะครับถ้าท่านคิดว่าพอที่จะขายได้ ผมก็ยินดีรับซื้อ แล้วกรณีที่2นะครับถ้าท่านคิดว่าช่องนี้ Saranrom Coin Channel ซื้อถูกจังหลายๆคอมเมนต์บอกซื้อถูกซื้อถูกนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องขายไม่ต้องส่งมาขายนะครับแล้วก็เก็บคอมเมนต์ของท่านไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมอธิบายไว้ชัดเจนแล้วนะครับท่านไม่ต้องเสียเวลามาเมื่อยมือพิมพ์นะครับว่าซื้อถูกจังซื้อถูกจังนะครับคือผมทุกอย่างผมแจ้งไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับผมพยายามลด ความแตกแยกความแบบ ต่อล้อต่อเถียงอะนะครับผมพยายามทำอะไรชัดเจนนะครับ ให้เข้าใจมากที่สุดนะครับ อยากขายก็ส่งมาขายนะครับไม่อยากขาย ก็ผ่านไปก็ได้นะครับก็คือดูแล้วก็อ้อ ซื้อถูกจังวะไม่ขายก็คือจบนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับพยายาม <laughs> ทำอะไรให้มันชัดเจนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญที่ ส่วนหนึ่งนะครับที่รับซื้อแล้วก็ได้รับความนิยมก็มารีวิวให้ดูนะครับอนาคตราคาน่าจะขยับนะครับใครมีก็เก็บไว้นะครับมาแนะนำให้เก็บด้วยนะครับใครอยากจะขายก็รับซื้อด้วยนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ